กราบสวัสดีครับศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยทุกท่าน วันนี้ช่องบารมีปาสาทิโกจะพามาชมวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อรวยนะครับ คือเหรียญอนุสรณ์ฉลองอาคารเรียน หกสิบสอง ปี โรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูล อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยานะครับ หรือผมจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเหรียญสร้างโรงเรียนหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โดยจะมีเกจิชื่อดังคือหลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หรือเรียกได้ว่าสามมหามงคลพุทธาภิเษกรวยเพิ่มพูน วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อนำรายได้สร้างหอพระประจำลานธรรมนะครับ สอง เพื่อปรับปรุงหอประชุมโรงเรียนนะครับ สาม เพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนนะครับ รูปแบบเหรียญก็จะมีความสวยงามนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเขียนว่าหลวงพ่อชื้น หลวงพ่อรวยนะครับ โรงเรียนภาชี สุนทรวิทยานุกูล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ด้านหน้ารูปแบบเหรียญนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเหรียญชื่อดังนะครับ ก็คือรุ่นชนะจน รูปแบบด้านหน้าของเหรียญก็จะมีความสวยไม่แตกต่างกันเลยนะครับส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นหน้าของหลวงพ่อชื้น ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อรวยนะครับ รูปแบบเหรียญมีความสวยงาม โค้ดไก่ที่ตอกนะครับ ลงบนเหรียญ ก็จะเป็นโค้ดเดียวกับเหรียญชนะจนเลยนะครับ เหรียญที่ท่านได้รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเหรียญเนื้อโลหะชุบทองลงยานะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่จัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ที่ท่านได้รับชมอยู่ก็จะเป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะครับ จัดสร้างน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่ จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ส่วนพิมพ์ใหญ่จะจัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมชอบ สามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านนะครับ มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพามาชมความงามของเหรียญประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องบารมีปาสาทิโกด้วยนะครับ ทางช่องบารมีปาสาทิโกขอขอบพระคุณครับผม